ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถ Ford Everest Titanium Plus ขับสองนะครับให้กับพี่วัดนะครับผมวันนี้นะครับพี่วัดซื้อสดนะครับแล้วก็มาออกรถนะครับที่ Ford ปทุมเลยนะครับมีบรรยากาศที่โชว์รูมนะครับผมเดี๋ยวขอถามความรู้สึกพี่วัดนะครับว่าติดต่อทางด้านไหนนะครับแล้วรู้รู้สึกเห็นรถแล้วประทับใจหรือเปล่าครับผมสวัสดีครับพี่วัด ครับผม
ผมติดต่อทางพี่จารึกทาง YouTube ครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ
จน
ได้ตัดสินใจกับซื้อกับคุณจารึก ค่อนข้างจะชัดเจนในการซื้อขายนะครับ ก็ ใครที่สนใจจะใช้ฟอร์ดก็แนะนำให้ลองมาติดต่อมาพูดคุยกับพี่จารึกได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่วัด
ครับ
ขอบคุณพี่วัดมากนะครับผมครับก็คือว่าตัวนี้นะครับคือลูกค้านะครับก็ดูใน YouTube นะครับผมแล้วก็นะครับมีการเอ่อเห็นช่องใน YouTube เห็นมีการพูดคุยนะครับหรือว่าการชัดเจนนะครับที่ลูกค้าคนอื่นที่เคยพูดคุยกันมานะครับก็คือเราต้องชัดเจนก่อนจองนะครับผมแล้วก็มีการจัดนะครับจัดแต่งเต็น ตามที่คุยกันไว้นะครับผมก็อย่างไรนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็อย่าลืมนะครับมาดูบรรยากาศนะครับในการส่งมอบโชว์รูมหรือการส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับผมออกรถที่ไหนก็ออกได้นะครับแต่ว่าออกนะครับออกกับเซลล์ที่นะครับให้ความแนะนำนะครับแล้วก็มีการตกแต่งที่สวยนะครับผมก็อย่าลืมติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาดูกันนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมสวัสดีครับ หนึ่งสองสาม ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการส่งมอบรถนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็คือพรุ่งนี้เช้านะครับจะต้องมาส่งมอบรถนะครับสองโมงเช้านะครับผมแต่วันนี้นะครับด้วยความที่เราเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็มาที่พื้นที่ส่งมอบนะครับผม เลยก็จะขอนะครับผมขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford Everest Titanium Plus นะครับเป็นตัวหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับเพิ่มสีขาวมุกอีก หมื่น บาทนะครับผมก็คือหนึ่งหกศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผม มีการตกแต่งนะครับตกแต่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ลูกคันนี้นะครับลูกค้าซื้อสดนะครับผม Ford Everest ตัวนี้นะครับผมมีการตกแต่งนะครับที่เราตกแต่งให้นะครับสวยงามนะครับผมเออตามใจลูกค้าได้เลยนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนงบประมาณเท่าไหร่นะครับผมซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับได้หมดนะครับผมส่วนคันนี้นะครับผมเป็นการแต่งนะครับเป็นการแต่งเอ่อเป็นวิเตอร์นะครับผมแล้วก็นะครับผมเป็นการแต่งของสไตล์ จี แอล ซี ไฟท้ายนะครับไฟท้าย จี แอล ซี มีรับหลังคา มีอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับผมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาจากสเกิร์ตวิเตอร์เลยนะครับด้านหลังนะครับสเกิร์ตวิเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็คือจะมีท่อหลอกสี่ใบนะครับ ท่อหลอกตัวนี้นะครับผมก็จะมีนะครับผมชุดวิเตอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นท่อหลอกสี่ใบแล้วนะครับผมแล้วก็นะครับผมชุดวิเตอร์ข้างหลังนะครับผมจะก็ทำเป็นสีดำเงานะครับสีดำเงาตัวนี้จะเป็นเป็นสีดำเงาตัด นะครับตัดกับสีขาวนะครับผม สีขาวมุกตัวนี้นะครับผมสเกิร์ตวิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นการตัดแปะเข้าไปนะครับผมแล้วก็นะครับมีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเตือนการชนด้านหลังนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาอยู่แล้วนะครับผมของ Ford Everest ไฟทับทิมหลังนะครับผมต่อมานะครับขยับขึ้นมาด้านบนบ้างนะครับเป็นที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนะ Ford Everest นะปัจจุบันนี้นะครับก็คือนะครับเป็นไฟนะครับไฟท้าย จี แอล ซี ตัวนี้นะครับผมไฟท้าย จี แอล ซี ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นโคมแดงนะครับผมโคมแดงตัวนี้นะครับผมเวลาเราเปิดไฟนะครับปกติทั่วไปนะครับก็จะเป็นไฟนะครับเป็นลายเส้นสีแดงนะครับเป็นรูปตัว U นะครับผมมายาวจน เป็นด้านหลังเลยนะครับตรงฝากระกระโปรงหลังนะครับมายาวนะครับตรงด้านท้ายเลยนะครับยาวนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับแล้วก็มีไฟนะครับเป็นเม็ดนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดด้วยสวยงามนะครับแล้วเวลานะครับผมเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับต่างๆนะครับผมก็จะติดนะครับเป็นลายเส้นวิ่งนะครับเป็นไฟสีส้มวิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับได้รับความนิยมมากนะครับของ Ford Everest ของเรานะครับคือลูกค้าถ้าจะแต่ง Ford นี่ขาดไม่ได้แล้วก็คือไฟท้าย จี แอล ซี ตัวนี้นะครับไฟท้ายตัวนี้นะครับจะมีแบบโคมแดงและโคมดำนะครับผมแล้วแต่จะเลือกได้ได้นะครับผมและที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง นะครับผมก็คือ คาดหลังนะครับมีไฟตัวนี้นะครับคาดหลังเป็นอักษรเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟเบรกนะครับเป็นสีแดงและเป็นไฟถอยนะครับสีขาวนะครับผมแล้วก็จะไม่แยงตานะครับผมเพราะตัวนี้เราจะติดแค่ไฟเบรกและไฟถอยนะครับแต่ว่าเราวิ่งยามค่ำคืนนะครับจะไม่ติดนะครับเพราะเราต่อสายนะครับจากไฟเบรกและไฟถอยนะครับผมตัวนี้นะครับผมต่อสายถูกต้องนะครับก็ไม่แยงตานะครับ ต่อมานะครับด้านบนเลยเสาอากาศครีบฉลามเสาอากาศครีบฉลามตัวนี้นะครับเป็นเหมือนอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปที่เราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นะครับการแรปหลังคานะครับแรปหลังคาครึ่งคันตัวนี้จะแรปหลังคานะครับเป็นสีดำด้านดูมิติของสีดำด้านนะครับจะตัดนะครับตัดกับกระจกนะครับสีดำเงาตัวนี้นะครับให้ดูมีมิตินะครับถ้ามองจากด้านข้างนะครับดูสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็เข้าเซตนะครับกับไฟไฟท้าย จี แอล ซี ที่เราแต่งให้นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวพามาดูพรมด้านในกันบ้างนะครับส่วนภายในนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นฝาท้าย hands-free นะครับใช้เท้าเตะนะครับผมแล้วก็จะเด้งขึ้นไปแต่ตอนนี้กุญแจนะครับอยู่ในรถนะครับเลยไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับมาดูพรมนะครับตัวนี้นะครับพรม ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมผมจะคืนลูกค้าหมดทุกชิ้นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหลังไฟท้ายนะครับของเดิมนะครับมาจากโรงงานแล้วก็มีกระจังหน้านะครับแล้วก็คาดหลังนะครับ ส่วนพรมตัวนี้นะครับผมพรมตัวนี้จะเป็นพรม เก้า ดี นะครับหรือ ห้า ดี ที่เราเรียกกันนะครับจะเป็นพรมลายถักตัวนี้นะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับจะมีพรมให้ลูกค้าเลือกหลากหลายนะครับแต่คันนี้นะครับเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเข้ากับบอร์ดดำนะครับดูสวยงามนะครับส่วนด้านหลังนะครับผม เบาะนะครับเบาะตอนที่สามนะครับผมก็สามารถที่จะพับไฟฟ้าได้นะครับปรับขึ้นไฟฟ้าได้นะครับปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับผม ด้านท้ายนะครับสวยงามนะครับโดดเด่นนะครับเอ่อปกตินะครับลูกค้าจะชอบนะครับชอบ Ford Everest นะครับด้วยการแต่งเป็นไฟท้าย จี แอล ซี อย่างเงี้ยนะครับที่เห็นกันนะครับลูกค้าก็ happy นะครับผมว่ามีการแต่งรถที่สวยนะครับผมแล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นะครับผมไฟตัวนี้เป็นไฟที่เป็นโคมเดิมนะครับแต่เรานะครับมีการใส่นะครับเป็นคีบสามขีดนะครับเป็นไฟมัดแตงนะครับแล้วก็วงแหวนนะครับเพิ่มเข้าไปเป็นการเพิ่มเข้าไปนะครับผมแต่ยังยึดถึงโคมเดิมอยู่นะครับทำไมต้องเอาโคมเดิมเพราะว่าโคมเดิมข้อดีนะครับมันจะไม่เหลืองนะครับผมแล้วก็การใช้งานนะครับผมก็ใช้งานไปยาวๆนะครับแต่มีการทำ นะครับ ทำไฟนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับน้ำไม่เข้านะครับผมก็คือการซีลอย่างดีนะครับผมอันนี้ว่า มีการ warranty รับประกันจากร้านเลยนะครับผมต่อมานะครับผม ไฟนะครับตัวนี้นะครับไฟ daytime นะครับไฟ daytime ก็จะเป็นลายเส้นนะครับอยู่แล้วนะครับเป็นเซต standard ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมมานะครับผมมาที่ skirt breaker นะครับผม skirt breaker ตัวนี้นะครับผมเป็น skirt breaker ที่ได้รับความนิยมนะครับมากพอสมควรนะครับผมก็คือส่วนใหญ่ที่เราเห็น Ford Everest ส่วนใหญ่จะแต่งเป็น skirt breaker อยู่แล้วนะครับผม skirt breaker ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์ เราจะเว้ารูเซนเซอร์นะครับเว้ารูเซนเซอร์สี่จุดนะครับรูเซนเซอร์ตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่นะครับ เตือนนะครับเวลานะครับเวลาเราขับเรามองไม่เห็นนะครับจะมีกระถางต้นไม้นะครับวางอยู่ข้างหน้านะครับหรือมีการชนด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้นะครับผมก็คือว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันให้เลยทีเดียวนะครับ skirt breaker ตัวนี้นะครับผมก็คือผมจะเน้นเฉดสีนะครับเป็นสีขาวนะครับขาวมุกนะครับกับตัวรถนะครับแล้วก็นะครับจะเป็นสีนะครับเป็นสีดำเงานะครับชุดคอนเซปต์นะครับตัดเป็นสีดำเงานะครับอย่างที่เคยเคยเห็นนะครับก็คือ Ford Everest ส่วนใหญ่จะเป็นตัดสีดำเงานะครับผมมานะครับมาที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าม้าเงินแบบมีไฟ มีไฟตัวนี้มีไฟรูปตัวม้านะครับลูกค้าเลือกได้นะครับอยากจะเอามีไฟหรือไม่มีไฟนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับสามดวงให้นะครับส่วนอะคริลิกตัวนี้นะครับอะคริลิกเอ่อเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นอะคริลิกนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ส่วนไล่ลงมากระจังหน้าที่ขาดไม่ได้กระจังหน้าปกติเราจะเห็นเป็นตัวกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำปกติทั่วไปแต่ทีเนี้ยผมด้วยคอนเซปต์ของผมนะครับจะทำเป็นสีดำเงาให้หมดนะครับให้ดูพรีเมียมให้ดูตัดกับ ตัดกับสีขาวมุกนะครับก็คือเน้นเป็นสีดำเงาเลยนะครับหรือลูกค้าอยากได้สีดำด้านก็ได้แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่มีไอเดียหรือว่าอะไรอยากได้สวยๆยังไงผมก็แนะนำเป็นสีดำเงานะครับแต่อยากได้ยังไงขอให้มาคุยกันนะครับขอให้บอกนะครับ มากระจังหน้าไปแล้วนะครับส่วนนะครับมาที่คิ้วด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นด้านข้างมาชุดเดียวกับสเกิร์ตฟิตเตอร์นะครับจะเป็นแบบเรียบสามนิ้วนะครับผมสามนิ้วนะครับแบบเรียบนะครับมากับล้อนะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กครอบยี่สิบนิ้วนะครับเอ่อสองหกห้านะครับผม ตัวนี้เป็นเซ็ตนุ่มนวลนะครับมาจากโรงงานแล้วก็ยางนะครับเป็นยางของคูเยียนะครับผมล้อแม็กนะครับแข็งแรงนะครับเนาะ Android นะครับ ล้อแม็กนะครับจะล้อแม็กนะครับแข็งแรงทนทานตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะมีดิสเบรกนะครับสี่ล้อเลยนะครับที่เราเห็นเป็นดิสเบรกสี่ล้อความปลอดภัยนะครับมาครบคันเลยนะครับดิสเบรกตัวนี้มาตั้งแต่รุ่นสิบเลยนะครับมาตั้งแต่รุ่นรุ่นล่างมาถึงยันรุ่นท็อปเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับจะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับกันโคลงนะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับของ Ford นะครับอัดมาให้แน่นๆเลยนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวมานะครับที่ครอบชุดครอบนะครับต่างๆนะครับปกติจะเป็นชุดโครเมียมแต่เนี้ยผมทำเป็นสีดำเงาให้นะครับชุดครอบแกมข้างนะครับชุด กระจกนะครับแล้วก็ครอบมือจับมือเบ้ามือจับกันรอยต่างๆทุกชิ้นนะครับผมวัสดุทุกชิ้นเราจะทำเป็นสีดำเงาหมดนะ